จงเริ่มให้อภัยตัวเองก่อน ก่อนที่จะออกไปสร้างสรรค์สิ่งใหม่ อนาคตที่คุณต้องการ เพราะถ้าหากวันนี้ความคิดของคุณยังรู้สึกว่าวังวนกับอดีตที่มันวังวนมีแต่เรื่องเศร้าๆทำให้คุณทุกข์ใจ คุณก็จะไม่สามารถที่จะดึงศักยภาพในตัวคุณออกมาสร้างสรรค์อนาคตที่คุณต้องการได้ ถ้าหากวันนี้คุณยังเศร้าอยู่ ให้คุณสลัดความคิดนั้นทิ้งไปซะแล้วกลับมาใหม่ กลับมาโฟกัสอนาคตที่คุณต้องการ อดีตผ่านไปแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้ ดังนั้นตอนนี้เวลานี้ และอนาคตที่คุณต้องการต่างหากที่สำคัญที่สุด เทคนิคที่จะช่วยให้คุณกลับมาโฟกัสกับปัจจุบัน และอนาคตที่คุณต้องการได้นั่นก็คือการฝึกนั่งสมาธินั่นเองค่ะ ซึ่งการฝึกนั่งสมาธิเนี่ยมีหลายวิธีมากๆเลย ซึ่งส่วนตัวครูมะปรางเองก็แนะนำการนั่งสมาธิของดรโจดิเพนซ่านะคะ ก็สามารถ search YouTube ได้เลยสำหรับการฝึกนั่งสมาธิ แล้วจริงๆก็มีอีกหลากหลายแนวทางเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าจริตของคุณเนี่ยชอบแบบไหน แต่ขอให้คุณเนี่ยกลับมาอยู่กับปัจจุบัน โฟกัสกับอนาคตที่คุณต้องการ อดีตช่างมันมันผ่านไปแล้ว ครูมะปรางเชื่อว่าทุกคนสามารถหาทางออกให้กับตัวเองได้ ไปเป็นอนาคตที่คุณต้องการค่ะ หากใครฟังมาถึงตรงนี้ พร้อมให้อภัยตัวเอง พิมพ์คอมเมนต์มาว่าให้อภัยตัวเอง เพราะพลังในการสร้างอยู่ที่ตัวคุณ วันนี้ครูมะปราง power dot inside out เป็นกำลังใจให้ทุกคน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ